มึงจับทำเนี่ย
Run.
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับทีมงานอ่าเอียงว่าฮื้อเนาะนี่พวกเขาก็สิมาเฮ็ดไก่อบฟางเนาะครับเพราะว่า ไก่ที่พวกเขาไปเอามาล่ะครับ ว่าเขาออกมาจังใด เดี๋ยวมีคลิปให้ชมครับ ต่อไปนี่สิเว้าสู่ฟังว่าไก่ตัวนี้เนี่ย เขาได้หมักได้เฮ็ดหยังมาเรียบร้อยแล้ว แล้วต่อไปเขาสิเริ่มการทำการอบแล้วครับเนาะ
มึงขวมมือ
มาได้อยู่ เออว่ากันเงียบเถอะ <laughs> ทีมงานบักหลาย
ไม่ได้กินกูเบิ่งดี
รอชมรอชมอยู่
มันชมอย่างโลโก้มันเกิ่งแมงหัวมึงอะนะมึงบ่ไปออกไปเบ้า
<laughs> ปุ่นเอาไปใส่ปุ่นโยนใส่เที่ยเดียวว่ามันถูกเลย ของคนจุด เบิ่งนะครับว่ามันสวงมาใหม่หรือมันสิสุกเนาะเบิ่งใกล้ๆเฮากับหัวจะเคยเฮ็ดเป็นครั้งแรกนี่แหละครับผม มันจะเคยเฮ็ดเป็นครั้งแรกนี่แหละ
ก็คือ
บ่ทันได้เคยเฮ็ด เบิ่งออกไปด้วยเขา
เป็นหน้า
เบียร์ฝีมือเพียง
เอาไฟแช็กมาบ่
อืม มันมีคนมาฉีดยาบ่ได้พก
เอาขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผม น้ำก็บ่จงไว้ให้กินเนาะแต่บ่เป็นหยังดอกมีกะติกอยู่
กูบอกว่าให้อันนี้มาเอาดิ
มีอยู่ มีกะติกอยู่
แกงใส่ไปเลย
เอาขั้นตอนต่อไปนะครับ เริ่มเริ่มดำเนินการอ่าเที่ยงนะครับผม แป้งขางก่อนเนาะ
เส้นนี้กวางยัง
คิดแต่เงียบก็คิดว่าหัน
ฮะ เงียบแหน่จังหน่อยเฮาทีมงานเฮา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แล้วมีควันบ่
เออ
ใส่เยอะหน่อยบ่
พอแล้ว เวลาจุดแล้วครับได้เวลาจุดแล้ว เฮ้ยไม่ใช่กูเนี่ย
จะได้ทำการอ่าฌาปนกิจแล้วเนาะ
มีไฟอยู่
สมณกิจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้
สมณกิจเด้
หอนอยู่ดิเห็นอะไรกันเลย
บ้านเฮาเอิ้นฟางเนาะ
มันก็ห่อนอยู่เด้
เอา ชุดแรกครับชุดแรกฟันไป
ไม่ได้ขวานี่เพียงอีกแล้ว
เออ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อน
ไหมตีมันหัวไหมเสีย
เอาห้องเอ็ดทีแรกนะครับบ่มีหยังหรอก
โอ้ยอาย เกียร์เพียงออกกันบ้าไปใส่กันเนี่ย ตีถึงเขาก็เขาก็จะเอาก็จะเอาลงตัว กระดานกระดานบางงามเนี่ย
เข้าไปเอาภาพอื่นมาใส่ เอาบ่ให้ไปอยู่อยู่บ้าน
มีอยู่สองอย่างสำเร็จกับบ่สำเร็จสำนั้นล่ะ
ยัง บ่ใหม่เลยสุกพอดีเลย พอเฮ็ดอ่ะ
มีไหม้กับบ่สุก
ชุดแรกก่อนดับแรกชุดแรกครับ
ครึ่งชั่วโมงไงมึงมึง
ได้เกียร์
มึงไม่ได้เดี๋ยว
ได้
จับไก่ก่อน จะจะโมงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวไกล
สามสิบสี่
ไอ้พี่แกหาโมงวะ
พวกเขาเอามาจากพญจักรนะครับขอเพิ่นแล้ว
จากไหน
จักเลี้ยวดิ
เกียร์
หลักมากเนาะหูจักบ่ทีมงานสายหลักเนาะ
เดี๋ยวซื้อกินพวกหาจะแตกเต้
อยู่ไปทัน เอาล่ะเอาไปมันแฟนละ
กลมเลี้ยวเขาตรงมาแล้ว
แต่ว่าไฟมันอยู่อยู่แต่บางทีฝั่งนี้มันมีไฟเนี่ย
ใส่ฟังพี่หลายอยู่เด้
ไม่ไม่ไม่ฟังเดียวอีทุกฟังเดียว นี่ดิไม่ได้เนี่ย
แต่ว่าหิวข้าวแล้วล่ะ
บ่กินจะว่ามึงให้ได้กินข้าวแตะฝุ่นเด้อ
เออ
ตัวครับ
<laughs> กูรอกิน กูว่าอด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 มันมื้ออะก็กิน ไก่เนี่ย
ชั่วโมงยาก
ต้องเฮ็ดให้มันออกมาได้สวยงามอ่ะ
วัวใหม่ วัวบ่สุก
สุกสุกต้องสุกละบ่แม่นอบงูอบเป็ดบ่สุก ชุดชุดที่สองเนาะชุดที่สอง
เอาใส่ตรงกลางเลยนะถึงถึงตรงกลางเลยเออแหละ
ชุดที่สองนะครับผม ชุดที่สองนะครับ
ไปอีก มาแล้วนี่คืออะไรไปเนี่ย
เออเออ
นี่คืออะไรเสียฟังผลมึงมึงมีเพียงไปเนี่ย เพียงอยู่เพียงอยู่ฟังเดียวไปเนี่ย
เกียร์แห้งได้ถึงปีบความ
เกียร์ที่กระปีบล้มกูเบิ่งเหรออีนี่ไม่เด็ก
บ่ได้ถือ โอ้ยฮ้อน ปาดปีบบ่ฮะ
ว่าเป็นแท็ก
สุกเต็มสองเลย
ถือก็ดีได้ไหม
เตะขวบไม่ได้จั่วเปิดออกมาเตะขวบเลย
ได้ปีปีเนาะ
ปาดปีบ เบิ่งก่อนบ่ตรง
มายี่สิบบาทร้อยหนึ่งพอดีได้ผลไง ลุกแล้วออกเลยน่ะ
ไอ้ตรง ระวังลอกไก่อบฟางนะครับกับขาเชื้อไปก่อนเพราะว่าโควิดมันหลายช่วงนี้เราก็ต้องรักษาสุขภาพเจ้าของให้เจ้าของบ่มีเชื้อครับขาเชื้อครับ สี่สิบดีกรีครับบักสองเศร้า
อาจารย์ตู้เนี่ยติดตายแล้วนะ
เหล่าหามึงหยังมาเสียบ
จะหนาวดีพี่บอย
บ่หอนเนี่ยไฟมันดับ
มาแล้ว นี่ไหน
บุกแฟกเมาเนาะเมื่อคืนแหม่ผู้สาวทักผู้สาวทักมาถามกูแหม่
เมาอยู่เมาเลย
บอกแฟกมันไปใส่พี่ว่าซั่นว่าโอ้ยมันเมาแล้วคือว่างี้ล่ะ
อยู่บ้าน ทักอยู่ตัวทักอยู่แสเห็นทักซ้ำ
ทักมาหากู
เห็นทำ
บ่เห็นใส่มึงเบิ่งบ่นี่ชัดอ่ะ
ข้อยก็นั่งในบ้านเมื่อกี้แล้วข้อยก็บ้าน
อะไรมัน
แล้วไปทอนเบียร์บักได้อีก
มัน มันมันบ่รับโทรศัพท์ว่ะ พี่ก็เลยว่า โอ้ยแบตมันเบิดมันมาสิ
ทอนเบียร์ในบ้านบักดิ
นี่แท้พี่ตัวพี่ว่าบอกแฟงไปใส่บ่พี่บ่ฮู้พี่บ่ฮู้ไปสั่ง
มันยังทายอยู่กัน โอ้ตายแล้วตายอยู่ โอ้ยสต๊อปไปแล้ว
และแล้วพระเอกก็เปิดพระอบเออ เปิดพระอบนะครับผม
เออฟังคนอย่างยินชัด
มาพี่น้อง
ไม่ บ่สุก
เออขายก็ตัวทีนึงกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยสุดยอดสุก
ได้กินด้วย
เฮ้ยได้เว้ย
เออใครใครอยู่
บอกแล้วว่าไก่มันตัวน้อยตรง
เฮ้ยดูดิ ขาขาตกแล้ว
ได้สีขวามไหม
มันเป็นหยังครับได้อยู่ได้อยู่
นี่ได้หีตก
เว้ยเป็นไงไก่กู
เงี้ยบอตรง งานงานไก่บอตรง
เกือบที่ว่าขันขาบ่ตกบ่ได้กินน้ำเลยนะ
ไม่ได้กินข้าวกันกามันตกอ่ะ
ขันขาตกได้กินเลยนะ
อืม
กัดกัดกัด
พอดีแล้วกรอบๆพอดี ไหมหน่อยนึง
โอ้ยพอดีเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับพี่น้องได้อยู่
เฮ็ดได้ไหม
กรอบพอดีเลย เอาไหมให้เนื้อมาอันนี้ไหม
ขั้นตอนต่อไปเนาะก็คือการ สวบหรือสิแตกบ้านเฮาล่ะบอกกันง่ายๆเนาะ จะมาเด้อ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อว่ามันสุกบ่สุกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้หอนหอนหอนโอ้ยเฮ้ย
โอ้หอมหอมเลยวะ
โอ้ย หอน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  โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะไม่ไกลมาเบิ่งไกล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 โอ้ย
หอนเสียงสั่นเร็วหอนนะ
เฮ้ย เฮ้ย นั่นนั่น
จับกินจับกินท้ายออกของเบิ่งอย่าง
นี่พี่น้องเนาะมาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอซิมเบิ่งก่อนเด้อครับให้พี่น้องคำแรก อ้าว หวานพี่น้องเอ้ยเอ้ย
ดิบไม่ยัง
เอ้ย
กินดิบอ่ะ
อันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยบดีบดี
บ่ให้ทำตามนะครับมันบ่ดี สิ่งนี้
เนี่ยกูเส้นเสืออีก รู้สึกว่ามันเปลี่ยนเฟรมอย่างมากเลย เอากินผู้เดียวแต่
อื้อหือ อบไก่ว่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ติ่งเขาอ่ะ
มามาพี่น้องมา
โอ้เบิดทีมงานได้บ่
มามา
อุ้ย
มากินน้ำกันมากินน้ำกัน
เนี่ย
มาเมีย
ใกล้ไหมพ่น
ซิมึงกันนะ
ไก่ไม่ปวดเนี่ย
ว้ายแซ่บแซ่บ
มาเด้อมาเด้อ
เห็นไหม
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ย
แหม ไม่จั่ว
มาเมียมาเจ็บ
เห็นไหม พี่โจ
เจ็บมามามาโอ้ บุญนะ
ใส่บ่สุกว่ะ
สุก
ขวบดีไป
นี่อ่ะ
อิหยัง
เออ
มา
มือ
เฮ้ย
ขาดบ่ได้คือยังก่อนนี่ขาดยังบ่ได้นั่นน่ะ
ขาดไปคือ
เฮ้ย
ฝีมือดีวะการลบ
เฮ้ย
เนี่ยอยู่ที่
เสียบเลยเว้ยไม่เสียบมันเด็ดเนาะ
เกือบไหม
ห้างห้างห้างบอกว่าเกือบละไหมเลย บอก
ไอ้มาตัวไอ้ตัว
แซ่บคัก
จะขาเนี่ย
แซ่บบ่
ไม่จะตายมึง
โอ้ย คักคักคัก เบิ่งเบิ่งตับเบิ่งตับเดี๋ยว
เฮ้
ตับ
นี่
อืม
เบิ่งเบิ่งได้บ่
ทำไงทำไง
นี่ ดอกนี่
แซ่บคัก
หอนฮักหอนฮักเดี๋ยว
หิวเลยวะ กินก่อน
ไก่ประกาศให้วางไปกิน
ไปกิน
ก็
ตั้งแต่ต้องกินนี่แหละ
โอ้แต่
ไงต้องกินว่ามันนะ
ให้แม่โจ้ไก่ฟัง เสียพี่น้องเอ้ย
สุดยอด
หนึ่งปีมีเช่นหนึ่ง เฮ้ย
แต่หลังนี่ไกลโมบี
อยากให้อยากอยากให้เฮ็ดคลิปอิหยังต่อไปก็คอมเมนต์มาเนาะครับผม
ถ้าไม่ปีมหรอกแต่แกมีโมบี
อืม ครับ
กูไปเห็นผู้ใดเขาเป็นจังซี่
คอมเมนต์มาได้อยากเฮ็ดหยังกิน
มีเลย เบิ่ง
ไปคอมเมนต์เองเนี่ยอยากกินยังไงคอม
พูดเดี๋ยวว่าเมนเอง
เขาเป็นเองอ่ะ
เมนต์เอง
อืม โทษโทษทีไฟมันร่วม
เมียนอยู่
ปีมันหัวสิหรอก
ไม่กล้ามากิน
เอามา
เป็กเนาะนี่ว่าอยู่ก่อน ว้า กินเหล้านี่กินเบิดเร็วเดี๋ยว พูดนะ
เรา
เดียวเลย
เราหวานยังวะ
เราวัน
อ่านรบกวนคุณเนี้ย
อันตราย
กินเลยกันสิเด้อ
เส้นเสือเด้อคนเรา
เซนเซอร์ได้เซนเซอร์ได้ นี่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 มาใกล้ๆไม่ใกล้ไม่ใกล้ เด้อไก่น้ำน้ำพริก
มาเม็ดบัว
บ้านบ้านเฮาแจ่ว
เอาที่ดีเลย
วิบวับนะ
อือหืออือหื ม very good very good
มันไม่เหลียดเลยปะ
สุดยอด เฮ็ด
พอดีเลย
ไปไปช่องกัด
เดี๋ยวได้เบิดเลย
ผมนี่แม่งเป็นตะเตง
อ่ะตัวเอาแม่
เลย
เดี๋ยวกล้องไหมเดี๋ยวกล้องเย้เผ็ดมา
ผมก็กินเลยพี่
มานั่งกินน้ำนองน้ำพี่นี่ มามาโอ้ย หาอย่างได้ไกลรักเอาเลย คลิปนี้ก็จบเพราะลำนี้แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปมันสีเงาไป อยากให้พวกเขาเห็นยัง ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม แล้วก็ติดตามพวกเขาไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ติดตามไว้ว่าคลิปต่อไปเขาเสียอหย่างครับครับขอบคุณครับพี่น้องครับ